ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแจกตัวรัน KRNL นะครับผม ซึ่งวิธีการหาคีย์ก็ทำตามผมได้เลยนะครับผม ก็กดมาตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกตัวนี้เป็น Link Verty ตัวนี้นะครับ แล้วก็ให้เรามากด Get Key ตรงนี้นะครับผม จากนั้นเราก็เข้าไปที่ Google Chrome นะครับ ที่เป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ กดเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็มาตรงนี้นะ ตรง ยู อาร์ แอล แล้วก็กด Link you copy ตรงนี้นะครับ หรือวางลิงก์ไปแล้วก็ Enter ก็ได้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ มันจะให้ทำแบบนี้นะ กด Tick Verify แล้วก็กด Next Checkpoint ได้เลยนะครับ แล้วมันก็จะเด้งเข้ามาที่ Link Verty แบบนี้นะครับผม แล้วก็กดสีส้มๆตรงนี้ แล้วก็มากด Get Link ตรงนี้นะครับ ที่เป็นสีส้มตรงนี้นะ กดได้เลยปึ๊บ แล้วมันจะขึ้นมาแบบนี้ ถ้าในโทรศัพท์มันจะมีคำว่า skip อยู่ตรงนี้นะ แล้วก็กดได้เลย แล้วก็รอจนถึงศูนย์นะครับ ตรงนี้ นั้นแล้วก็กดตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็กดสีส้มๆ Open ตรงนี้นะครับ มันจะให้ทำแบบเมื่อกี้อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำแบบเมื่อกี้ได้เลยนะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับผม กดตรงสีส้มตรงนี้นะครับ แล้วก็กด skip เหมือนเดิมเลย แล้วก็รอจนถึงศูนย์ แล้วก็กดสีส้ม Open เหมือนเดิมได้เลย แล้วก็มากด Copy to Clipboard ตรงนี้นะ จากนั้นก็กลับเข้าไปในเกมได้เลยนะครับ เข้าแมปเข้าอะไรให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มากดวางตรงนี้ได้เลยนะ แล้วก็กด Verify Key ได้เลย แค่นี้ก็ได้แล้วนะครับผม แล้วก็หาสคริปต์มา เอาสคริปต์มาวางใส่นะครับ ก็เอาสคริปต์มาวางใส่ตรงนี้ แล้วก็กดรันได้เลยนะครับ ปุ่มเขียวๆตรงนี้นะครับ แค่นี้ก็ใช้งานสคริปต์ได้แล้วนะครับผม ก็ไปเลือกใช้กันเองได้เลยนะครับ สคริปต์แล้วก็ลิงก์ตัวรันอยู่ใต้ล่างคลิปนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย